นี่คือความฝันจริงๆนะครับ ที่จะเห็น ที่จะมาลงมาตรงเนี้ย ผ่านมาหลายทีแล้วไม่เคยลงมาเลย ครั้งนี้ได้ลงมาดูแล้ว อันนี้ก็คือสุดทางแล้ว เมื่อวันก่อนฝนตกไม่รู้เติมน้ำในเขื่อนได้เยอะแค่ไหนนะครับ เนี่ยรถตู้ยังมาได้เลยครับ นี่ไงเขาก็ปิกนิก โอ้ย นอนในรถด้วย มีมุ้งมีอะไร ไปได้ถึงไหนเนี่ย โอ้ย นี่เขาเอาเรือลงด้วย ลงน้ำไปเลย อ้าว ทำไมเขาต้องถ่ายเราอะ
เออ ถ่ายมั่ว เอาลงมาเลยปะ เนี่ยตกร่องปุ๊บมือจะขำให้นะ
ลุยน้ำ เย้ ถึงน้ำแล้ว ลง ลุย